ก็จะมีรอยพระพุทธบาทด้วยใช่ไหม
ใช่
ซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทที่เราจะไม่เคยเห็นที่ไหนคุณขา เ
อืม
อืม
พราะปกติรอยพุทธบาทเนี่ยเราจะเห็นบนพื้นบ้าง บนภูเขาบ้างบนก้อ่นหินบ้าง
ใช
แต่ที่นี่อยู่บนเพดานโบสถ์ค่ะ
ใช
เอ่อ
เขาเชื่อกันว่าเดินลอดใต้รอยพระพุทธบาทเนี่ยฮะเราจะหลุดพ้นจากเรื่องราวต่างๆ
พลิกชีวิตเลย
สะเดาะเคราะห์ไปในตัว
ถูกต้อง
ใครที่ทำเรื่องของแบบธุรกิจการค้า ขอพรให้มีกินมีใช้ไม่มีอด ดังนั้นเนี่ยเขาบอกจะมีมีกินตลอดไปแล้วก็ไร้ศัตรูหมู่มารค่ะ
ตลอดไป
อ่า
แล้วตะกรุดเนี่ยเขาบอกจะป้องกันภัยต่างๆภยันตรายต่างๆใครทำของคุณไสยไม่โดน
ภัยอันตรายทั้งปวงค่ะ
อ่า
ตะกรุดเป็นเอ่อเกราะ
เกราะป้องกัน
เกราะป้องกันแล้วเป็นพุทธคุณมหาเสน่ห์
ครับ
อืม
พกพาแล้วถือว่าจะดี
บุญบารมี อี พี นี้อีกหนึ่งวัดที่ไม่แวะมาไม่ได้เลย วัดหนองทราย
หนองทราย
อ่าจริงๆเราได้ยินชื่อนานมากแล้วนะแต่ยังไม่เคยมีโอกาสมานี่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้มา
ใช่ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มามิกกับเบนซ์โชคดีเคยได้พบพระอาจารย์อดิเรก พระอาจารย์อดิเรกนี่คือเป็นต้นฉบับของคำว่าพระเก่งไม่จำเป็นต้องแก่ ลูกศิษย์ท่านหลายคนพูดเลยนะ ฉายานามท่านคือพระเกจิเก่งไม่จำเป็นต้องแก่
อืม
อื ม
ท่านยังอายุน้อยอยู่เลยแต่เป็นเกจิแล้วท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดนี้ ซึ่งวันนี้เรายังไม่รู้เราจะได้พบท่านหรือเปล่า เพราะว่าท่านงานยุ่ง
ค่ะ
ใช่
แล้วไม่รู้ว่าท่านอยู่วัดหรือเปล่า แต่ว่าไม่เป็นไร
เราก็มาถึงวัดแล้วเนาะก็
เรามาถึงวัดแล้วเดี๋ยวเราพาไหว้
เนาะในนี้จริงๆก็จะมีรอยพระพุทธบาทด้วยใช่ไหม
ใช่
ซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทที่เราจะไม่เคยเห็นที่ไหนคุณขา เ
อืม
อืม
พราะปกติรอยพุทธบาทเนี่ยเราจะเห็นบนพื้นบ้าง บนภูเขาบ้างบนก้อ่นหินบ้าง
ใช
แต่ที่นี่อยู่บนเพดานโบสถ์ค่ะ
ใช
เอ่อ
เขาเชื่อกันว่าเดินลอดใต้รอยพระพุทธบาทเนี่ยฮะเราจะหลุดพ้นจากเรื่องราวต่างๆ
พลิกชีวิตเลย
สะเดาะเคราะห์ไปในตัว
ถูกต้อง
อ่าแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ฟังแล้วก็ไม่ไม่เคยรู้ว่ามีนะก็คือตะกรุดที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เห็นไหม ค่ะ
อยู่ที่นี่
โอ
เฮ้ย
แต่เป็นต้นตะเคียน
้ โอ้ย
เฮ้ย
ว้ามีหลายที่
ซึ่งจะได้ชมแน่นอนในวันนี้
เดี๋ยวเราจะพาไปดูซึ่งอยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้นะ
ในนี้ เดี๋ยวต้องไปหา
เราจะไปหา
แต่ตอนนี้เข้าไปในโบสถ์กันก่อน
ตรงนี้เข้าไปในโบสถ์ตรงนี้ก่อน
อ่ะไป
โอ้โหสวยจังเลย โอ้โห นี่ไงพระพุทธบาทอยู่นี่อาจารย์
ใช่งดงามมาก
นี่เลยสวยจังเลยอ่ะ
อ้า ยอ้าย
เอ้ยไม่ร้อนสิ
ร้อน
ไม่ร้อนสิ
เย็นสิอาจารย์ก็
โอเคสาธุสาธุสาธุ
สาธุเขาบอกว่าลอดใต้พระพุทธบาทแล้วจะโชคดีใช่ไหมคะ
แต่เราไม่เคยเจอนะเคยเห็นไหมในชีวิตเนี่ยเดินผ่านมาเราต้องแบบรอดรอยพระพุทธบาท
เงยขึ้นไปอย่างเงี้ยเนาะไม่เคยเห็น
ไม่เคยเจออ่ะ
ครั้งแรก
จริง
สวยมาก
สวยจังเลยอ่ะ
ไม่เอาเหรอ เฮ้ยพี่เบนซ์
โหข้างในสวยมาก
พี่เบนซ์เห็นอะไรไหม
คืออะไรอ่ะ
พระอุปคุต
แต่ว่าพระเราไม่เคยเห็นพระที่รูปร่างแบบนี้เลยเนาะ
องค์แรกคือ
องค์แรกคือองค์พระปิดตาจริงๆคนโบราณสมัยก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อแบบนี้องค์พระปิดตาเนี่ยเป็นองค์พระแบบกันผู้ผีปีศาจกันภัยพยันตรายต่างๆก็เลยจะมีองค์พระปิดตาเขาจะพกพากันเวลาในกรณีที่ออกยามวิกาลหรือใครที่มีศัตรูมากมายหรือใครก็ต้องการที่มากันทุกเรื่องเป็นพระมหาอุดสิ่งที่พยันตรายใครคิดร้ายต่างๆก็กระเด็นกระดอนออกไปกันหมดเลย
อืม
อืม
อืมใช่
เห็นไหม นี่คือองค์ที่หนึ่ง
ค่ะ
องค์นี้
องค์ที่สององค์พระอุปคุตซึ่งองค์ที่สามก็พระอุปคุตเช่นกัน
อืม อ
ไม่เคยืเห็นปางนี้
ม
จริงๆต้องบอกเป็นศิลปะเป็นศิลปะในการปั้นของแต่ละคนบางทีการปั้นเนี่ยเป็นยุคสมัยด้วยนะท่านผู้ชมรู้ไหมว่าอาจารย์เคยตั้งใจนะแต่เราไม่รู้ว่าความตั้งใจเนี่ยจะเป็นผลหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
เราอยากจะพาพี่ทั้งสองคนเนี่ยและเด็กๆลูกๆพี่เนี่ยถ้ามีโอกาสครั้งหนึ่งชีวิตเนี่ยอยากจะพาไปอินเล
ค่ะ ค่ะ
ที่เมียนมา
ค่ะ
ที่เมียนมาที่อินเลเนี่ยเป็นจุดกำเนิดขององค์พระอุปคุตคือเชื่อว่าใครหลายคนที่เห็นองค์พระอุปคุตเนี่ยถ้าคุณมีโอกาสมากราบสักการะมีความเชื่อว่าท่านเองเนี่ยจะมอบความแบบความสำเร็จมอบความรุ่งเรืองขจัดปัดเป่าภัยพยันตรายต่างๆท่านสามารถที่จะพลิกจากเรื่องร้ายเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องดีได้
อืม
อืม
ลองดูซิว่าสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกว่าเวลาพี่ไปที่เมียนมาเนี่ยไปดูจุดกำเนิดขององค์พระอุปคุตเนี่ยคือทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยจะมีอยู่จุดหนึ่งไปเห็นที่อินเลเนี่ยพี่จะรู้ว่าเป็นอัตลักษณ์ในส่วนไหนพี่ลองทายดูซิ
นี่เหรอ
อ่ะหนึ่งนะหนึ่งอ่ะพี่พี่พี่
เมื่อกี้เมื่อกี้มองเหมือนเบนนะก็คือดอกบัวเพราะปกติจะไม่เคยเห็นพระอุปคุตมีดอกบัว
ฮะจริงๆต้องบอกแบบนี้เฉลยเลยละกันนะคะโทษนะฮะ
ค่ะ
สาธุสาธุเห็นกลมๆเนี่ยมะกลมๆทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ ค่ะคืออะไรคะ
คือที่อินเลเนี่ยพระองค์พระอุปคุตเองเนี่ยเดิมก็คือเป็นองค์พระเล็กๆที่เจอในในน้ำฮะในน้ำจืดเนี่ยเนาะในทะเลน้ำจืดเนี่ย
อืม
แล้วด้วยความที่ความศรัทธาจะหลายพันปีเนี่ยคนแปะทองแปะแปะมาเรื่อยจนกลายเป็นลูกกลมบอลบอลจะถูกอยู่ในบริเวณเนี่ยเป็นกลมๆลักษณะแบบนี้เลยกลมๆ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
กลมๆกลมๆต่างๆ
แล้วพระอุปคุตเด่นเรื่องอะไรอาจารย์
จริงๆพระอุปคุตเนี่ยเขามีความเชื่อว่าใครทำค้าขายใครที่ทำเรื่องของแบบธุรกิจการค้าขอพรให้มีกินมีใช้ไม่มีอดดังนั้นเนี่ยเขาบอกจะมีมีกินตลอดไปแล้วก็ไร้ศัตรูหมู่มารค่ะ
ตลอดไป อืมอืม อืมสาธุ
จริงใช่ไหมที่บอกว่าพระอุปคุตมองขึ้นไปแล้วหยุดเวลาแล้วจกบาตรทาน
ประวัติความเป็นมาเป็นแบบนั้น
อื
อืม
เป็นแบบนั้นคือท่านเนี่ยสามารถ
ม
หยุดเวลาได้
หยุดเวลาได้และท่านก็สามารถสะกดพระอาทิตย์ได้ซึ่งพระอาทิตย์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราก็ไม่สามารถสู้ได้แต่ท่านไม่ได้สู้นะแต่ท่านใช้บารมีของท่านเองเนี่ยเพื่อจะสะกด
เพราะวันนั้นท่านทำอะไรอยู่สักอย่างแล้วจะฉันไม่ทันเพล
ใช่ ใช่
ก็เลยหันไปหยุดพระอาทิตย์แล้วก็จกบาตรฉัน
อารมณ์แบบนั้น
อ
เนาะนั้นก็
ื
อืม
เลยจึงมีความเชื่อว่าใครที่มีโอกาสเดินทางมาเจอองค์พระอุปคุตคุณโชคดี
ม
สาธุ
ที่สุดแล้ว
อยู่ดีๆก็มืด
อยู่ดีๆตัดภาพมามืดแล้ว
อืม
เมื่อกี้โชคดีมากพระอาจารย์อดิเรกว่างพอดี
นั่งฟังเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะ
นั่งฟังเป็นเรื่องเป็นราวท่านสอนดีมากสอนหลักธรรมะวิธีใช้ชีวิตใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ก็คือหลักความเป็นจริงที่ท่านสอนมาทั้งหมดโดยอิงจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ใช่
ทั้งหมดเลย
ก็พูดเรื่องเกี่ยวกับวัตถุมงคล เกี่ยวกับการมูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือคือสิ่งหนึ่งที่ชอบก็คือว่าด้วยความที่ท่านเนี่ยพูดถึงเรื่องสายมูเนี่ย
ค่ะ
คำว่ามูเนี่ยท่านพยายามจะให้เข้าถึงความเข้าใจจริงๆแล้วคำว่ามูเนี่ยมอมเมาหรือเปล่า
อืม
ไปมอมเมาให้คนเข้าใจถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่ละที่หรือเปล่า
อ่า
อืม
เราก็เลยตอบให้มันจริงๆของเราเองเนี่ยเวลาพาคนมามูคือการมากราบน้อมจิตกราบสักการะ
ค่ะ
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ที่สำคัญคือยังต้องเป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดีใ
ใช่ ใช่
ใช่
ช้ชีวิตให้ดีในสายกลางขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นก็ต้องบอกว่าพอเราได้ฟังท่านเนี่ยในอีกหลากหลายแง่มุมเลยจึงรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลกใบนี้เนี่ยจริงๆเหมือนกับอยู่ด้วยศิลปะอย่างที่ท่านบอกมา
ถูกต้อง อืม
แล้วก็คำว่าวัตถุกับมงคลแยกกันนะวัตถุคือสิ่งของที่เราเห็นทั้งหมดส่วนมงคลเนี่ยอยู่แยกกับวัตถุออกมาคำว่ามงคลเนี่ยขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเข้าใจความหมายมงคลยังไงบ้าง
และที่สำคัญคือเจตนาของคนทำเป็นมงคลไหม
อืม
อืม
แล้วเจตนาของผู้รับที่มารับวัตถุไปมงคลไหมนั่นถึงจะเป็นวัตถุมงคล
ของผู้รับ อืม
ใช่ค่ะพอฟังก็เข้าใจแก่นแท้เนาะ
เออโห พอพูดถึงตรงนี้เนาะเราก็อยู่ยืนอยู่หน้าวัตถุมงคล อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลนะ
อันนี้เรียกว่าเป็นวัตถุมงคลที่ผู้ทำก็มงคลตั้งแต่ทำเป็นมงคลของพวกเราที่เราได้มาคุยกับพระอาจารย์
อ่า อืม อืม
อืม
อดิเรกแล้วก็เป็นมงคลของเราที่เราได้พาทุกคนมาให้รู้ว่าตรงไหนของวัดแต่ละที่แต่ละสถานที่
ค่ะค่ะ
มีอะไรให้กราบไหว้ได้บ้าง
ค่ะ
ใช่
จะมีความเป็นศิลปะในทุกรายละเอียดอาหารไปดูอย่างนี้เนี่ยมันเลยสวยงามไปหมดทุกอย่างในวัดนี้
เพราะท่านบอกว่าท่านก็จะเน้นเป็นทางเอ่อศิลปะช่วงเอ่ออยุธยา
อยุธยา
อืม
ใช่ ตอนปลายๆ
ใช่ ถูก
ให้
แล้ว
ต้อง
สังเกตจากรั้วรั้ววัดวาอารามของท่านต่างๆแล้วก็เรื่องของการขึ้นทรงโค้งต่างๆทุกอย่างเนี่ยย้อนรอยเรื่องราวอยุธยา
ตอนกลาง
ใช่
รวมถึงพิมิขาองค์แม่นางกวัก
นี่
นี่
จำเมื่อกี้สามองค์เมื่อกี้ในในวิหารได้ไหมที่
ใน ค่ะ
ค่ะ
มีพระปิดตาพระอุปคุตแล้วก็มีตรงนี้อีกคือแม่นางกวักกับ
พระปิตาองค์พระอุปคุตค่ะ องค์แม่นางกวัก
องค์พ่อพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ
ค่ะ
ซึ่งพระอาจารย์อดิเรกเรียนมาจากหลวงปู่อิ่ม
อ่า
โดยตรงดังนั้นนี่คือศิลปะของหลวงปู่อิ่ม
ค่ะ
คือท่านปั้นเอง
ใช่ท่านปั้นเองห้าองค์พร้อมกัน
คือจริงๆชอบเรื่องราวของคำว่าศิลปะพี่มิกรู้ไหมว่าถ้ามีโอกาสได้เปิดบ้านที่บ้านอาจารย์เนี่ยอาจารย์เองจะเป็นคนชอบเก็บสะสมอยู่ประมาณสามหรือสี่สิ่งสิ่งแรกเราจะเก็บ
อืม กุมาร
องค์กุมารมีเกือบน่าจะเกือบ สองพัน องค์
โอ้
องค์เล็กองค์ใหญ่องค์ย่อยต่างๆเดี๋ยวไปว่ากัน
เยอะม
ที่เราเก็บเนี่ยเราไม่ได้เก็บเพราะพุทธคุณว่าอุ้ยเขาเป็นพลังงานไม่ใช่แต่เราเก็บเพราะเราเราชอบในความที่คนโบราณสมัยก่อนจะกี่ร้อยปีก็ตามเนี่ยคือปั้นด้วยสวยงามอะ
เก็บเพราะศิลปะ
อืม
ใช่ไหมปั้นด้วยสวยงามปั้น
อืม
อืม
ด้วยรู้ว่าเอ้ยตายเขาวิวัฒนาการในการปั้นแต่โบราณร้อยกว่าปีอาว่ากันมา
อืม อืม
แล้วกระเถิบมาคือองค์แม่นางกวัก
อ่
คราวนี้องค์แม่นางกวั
อือฮึ
า
กเนี่ยเราจะเห็นในสมัยก่อนโทษทียุคปัจจุบันองค์แม่นางกวักไซอ้วนทวนตุ้ยนุ้ย
ใช่
อืม
น่ารักเห็นไหมแต่
ใช่ ใช่
แต่สมัยก่อนสวยๆเลย
พอย้อน แต่พอย้อนกลับไปโบราณเนี่ยฮะก็จะมีเรื่องราวของแม่นางกวักที่มีความงดงามอ่ะบางคนก็มีเรื่องราวของแม่นางกวักที่ช่วงอายุแตกต่างกันแต่
อืม
อืม อืมองค์นี้ค่ะ
ด้านหลังของเราเองเนี่ย เป็นองค์แม่นางกวักซึ่งต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยฮะแน่นอนคือพวกเราเกิดมาเนี่ยจะเห็นองค์แม่นางกวักแล้วถูกไหม
ค่ะถูก
ดังนั้นแม่นางกวักพุทธคุณก็คือเขามีความเชื่อว่าร้านค้าพ่อค้าแม่ขายใครจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสัมมาอาชีพโดยเฉพาะค้าขายต้องมีเขาจึงมีความเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามากราบสักการะองค์แม่ขอให้แม่เนี่ยปกปักรักษาให้แม่เนี่ยทำให้เราค้าขายมารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้มให้มีค้าขายที่ดีความเชื่อเป็นแบบมาจากโบราณ
อ่า
ครับ
แล้วก็พระพิฆเนศ
นี่คือสำหรับแม่นางกวักมีแม่นางกวักแล้วก็พระพิฆเนศแน่นอน
มีพระพิฆเนศคือพระพิฆเนศเนี่ยที่บ้านเราเก็บสะสมในรูปแบบของศิลปินในการปั้น
อ่ะ
เยอะ
ต่างๆ
อืม
มาก
เยอะอันนี้ต้องบอกยอมรับไปเยอะจริงๆหลายคนจะเห็นแต่พอมาองค์นึงที่เรามาสะดุดตาสะดุดใจคือองค์องค์เนี่ยอาจารย์เชื่อว่าเป็นองค์ที่มาจากจินตนาการของผู้ปั้น
เยอะมาก ค่ะ
อืม
หรือมาจากจินตนาการการดีไซน์รูปแบบซึ่งมีเหตุและผลซึ่งงดงามจริงๆต้องบอกนี้
สวยมาก
พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสัญลักษณ์ของความกตัญญูจะมักจะโปรดปรานคนที่กตัญญูมากๆแล้วท่านเองเป็นเทพแห่งความสำเร็จนั้นในฮินดูเองเนี่ยการกราบสักการะทุกๆพระองค์โดยส่วนใหญ่จะต้องเริ่มต้นมากราบองค์พระพิฆเนศก่อนเสมอถึงจะ
อ
อืม
ไปกืราบองค์พระองค์อื่นนั่นเขาจึงมีความเชื่อว่าเมื่อมาเจอองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จคุณทำสิ่งใดก็จะสำเร็จสมความปรารถนา
ม
สาธุและอันที่สี่ที่อาจารย์สะสมคือ
จริงๆอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องราวเก่าๆของโบราณเราเก็บสะสมหมด
อืมเมื่อไหร่จะเปิดบ้าน
เอ่อ coming soon
ตอบแบบนี้มาหลาย อี พี ละ
coming soon เดี๋ยวรอดูฮะเพราะคุณขาพอคุณ
อ่ะ
<laughs> คุณจะต้องแหวกบ้านดิฉันขึ้นไปนะคะเพราะของตรงนี้แน่น
อ่ะเยอะมาก
อ่ะ
มาก
อ่ะสององค์นี้เสร็จแล้วก็นี่ใหญ่ๆข้างหลังนี้
so นี่ นี่คือต้นตะเคียนพระอาจารย์เล่าให้ฟังว่าเอ่อมีโยมคนนึงก็คือเขาเป็นเจ้าของ
อืม
แล้วเหมือนเขาจะตัดแต่ตัดไม่ได้
คือเขาเป็นช่างตัดไม้นั่นแหละแต่ว่าแต่ตัดตัดท่อนนี้ไม่ได้
ช่างเป็นช่างตัดไม้แต่เขาตัดไม่ได้ เขาก็เลยแล้วก็มีเหตุบางอย่างก็เลยเอามาถวายวัด
อืม
อืม
ทีนี้พอมาถวายวัดเสร็จเนี่ยท่านก็เห็นว่ามีคนมากราบไหว้
ญาติโยมก็นำ
เอาแป้ง
เอาแป้งมา
แป้งเอ่ย
มาถู
อะไร
มาถูถูถูเห็นเลขเอ่ย
เอย ซึ่งท่านก็เลยมองว่าเออเปลี่ยนให้เป็น
ศิลปะ
ศิลปะโดยการครอบให้ความดูเป็นตะกรุดจะได้ไม่รู้สึกเหมือนมากราบไหว้แค่ไม้แต่ไม้ยังอยู่ด้านใน
อืม
มาอยู่ด้านไหน
ใช่ไม้ยังอยู่ด้านใน
ก็คือมากราบไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อย่างน้อยก็คือเป็นกุศโลบายได้เห็นว่าตะกรุดเองหรือว่าองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ท่านทำขึ้นมาใช่ไหมบริเวณ
อืม อืมใช่
ใช่
ด้านหลังเนี่ยให้ทุกคนได้มากราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ถูกต้อง
นั่นคือภาพรวมทั้งหมดที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยมีเรื่องราวดีๆแฝงอยู่
ใช่นี่คือแทบจะเหมือนกับเรายืนอยู่ในเมืองอยุธยาช่วงรุ่งโรจน์สมัยก่อนเลยอะแต่นี่คืออยู่ที่สุพรรณ
มีทุกอย่าง
ค่ะ
วัดหนองทรายไหว้องค์ไหนก่อนอาจารย์
และองค์แรกนะครับองค์แม่นางกวัก
ครับ
เนาะหลายคนโดยส่วนใหญ่จะเห็นอัตลักษณ์ของท่านเนี่ยท่านจะลักษณะเป็นมือกวักถูกไหม
ใช่
โอเคเขาบอกลักษณะมือกวักเนี่ยเป็นการขอพรในเรื่องของค้าขาย
อืม
พี่เขาจะให้เรายืนอยู่ตรงบริเวณที่มือกวักของท่าน แล้วบอกองค์แม่นางกวักเจ้าขา
องค์แม่นางกวักเจ้าขา
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เดินทางกลับถึงบ้าน
เดินทางกลับถึงบ้าน
ทำ มาค้าขึ้น
ทำมาค้าขึ้น
กวักเงิน
กวักเงิน
กวักทอง
กวักทอง
กวักความสำเร็จ
กวักความสำเร็จ
กวักกัลยาณมิตรที่ดี
กวักกัลยาณมิตรที่ดี
ให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด
ให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด
สาธุสามครั้งค่ะสาธุ
สาธุสาธุ
มาตรงบริเวณนี้องค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จค่ะคุณขาสำคัญแบบนี้นะสำหรับใครก็ตามที่มีโอกาสไปกราบสักการะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนวัดไหนก็ตาม
ค่ะ
หลังจากเรากราบขอพรเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ให้มาปิดท้ายที่พระองค์ท่าน ในแง่มุมถ้าไม่ใช่ฮินดูนะ ถ้าฮินดูเนี่ยเราจะต้องอธิษฐานท่านก่อน พอมาในในวัดวาอารามต่างๆ เราขอพรทั้งหมดแต่เรามาขอความสำเร็จที่ท่าน
อ่า
นะคะมาโอมสีคะเน
โอมสีคะเน
สายะนามะ
สายะนามะ
โอมสีคะเน
โอมสีคะเน
สายะนามะ
สายะ
โอมสีคะเน
โอมสีคะเน
สายะนามะ
สายะนามะ
ขอบารมี
ขอบารมี
องค์พระพิฆเนศ
องค์พระพิฆเนศ
เทพแห่งความสำเร็จ
เทพแห่งความสำเร็จ
ขอให้ท่านประทานพร
ขอให้ท่านประทานพร
ให้ทุกคำขอของข้าพเจ้า
ให้ทุกคำขอของข้าพเจ้า
จงสำเร็จ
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 ด้วยเถิด
ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
นะคะ หลายคนโดยส่วนใหญ่เป็นเซ็นทรัลเวิลด์
อ่ะ
ไปขอเรื่องความรัก
ค่ะ
ครับ
แล้วไม่ประสบความสำเร็จ
อ่า
คุณแม่พ่อเลยหรือป่ะ
เพราะ
เพราะเวลาคุณไปกราบสักการะที่เขาว่าเป็นองค์พระตรีมูรติ
ค่ะ
เห็นไหมองค์นั้นอ่ะจริง
ใช่
ๆ เราต้องขอองค์พระตรีมูรติ ขอเรื่องความรัก พอขอเสร็จสับปั๊บเราต้องไปหาความสำเร็จ แล้วคุณจะสำเร็จสมความปรารถนา
นี่มีอีกนะ วันก่อนทีมงานบอกว่าคุณผู้ชมแฟนๆรายการบอกว่า อยากจะให้ทำทริปไหว้เทพ ในเมือง
เฉพาะในเมืองนะ
เฉพาะในเมือง
จริง ๆ ตะกรุดเนี่ยเป็นเรื่องราวของคนโบราณสมัยก่อนเนี่ยตะกรุดเนี่ยสมัยก่อนเขาจะอ่าไว้ให้สำหรับนักรบ หรือให้สำหรับคนที่จะไปออกรบต่างๆ
อืม
เพื่อเป็นขวัญและกำ
กำลังใจ
ใจ แล้วตะกรุดเนี่ยเขาบอกจะป้องกันภัยต่างๆ พยันตรายต่างๆ ใครทำของคุณไสยไม่โดน
อ่า
ตะกรุดเป็นอ่า
เกราะป้องกัน
เกราะป้องกันแล้วเป็นพุทธคุณมหาเสน่ห์
ครับ
พกพาแล้วถือว่าจะดี ดีไหม
นี่ไงแสดงว่ากุศโลบายที่พระอาจารย์อดิเรกทำตรงนี้ก็คือ ครบหมดทุกอย่าง
คือคือท่านทำเนี่ยเพื่อให้เพื่อให้ภาพรวมออกมาดูแล้วเนี่ยยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
เพราะเป็นอ่าตะกรุดที่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกด้วยซ้ำเราเอามือแตะที่ตะกรุดฮะ
ครับ
แตะนะ
ครับ
หรือใครก็ตามที่มีตะกรุดพกติดตัวเนี่ยก็คือนำมากำใส่มือ
อ่า
แล้วบอกขอให้พุทธคุณ
ขอให้พุทธคุณ
ของตะกรุดดอกนี้
ของตะกรุดดอกนี้
ส่งผลให้ข้าพเจ้า
ส่งผลให้ข้าพเจ้า
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
ทำสิ่งใดสมความปรารถนา
ทำสิ่งใดสมความปรารถนา
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ค้าขายดี
ค้าขายดี
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุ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  อ่ะพี่มิกพกกลับบ้านเลยครับ
ใช่นี่อยากจะให้มาดูนี่
ใหญ่มากนี่ใช่ไหมที่เป็นแม่ตะเคียน
นี่ไง
โอ้ใหญ่มากเลย
นี่คือต้นตะเคียนของ
สาธุสาธุสาธุ
อยู่ภายในตรงนี้แล้วดูกี่ร้อยปีอะดูนับเส้นไม่ถูกเลยอะ
เมื่อกี้แอบถามท่านนะบอกว่าท่านขาแล้วอย่างนี้ยังมีคนเอาแป้งมาถูอยู่ไหมคะ
ยังมี
ท่านบอกว่า
ถ้าถูแล้วสบายใจก็ถูไป
ตามใจเอออยากถูก็ถูเขาถูตรงไหนกันนะ เขาถูตรงไหนกันนะเธอ
ระวังนะถูๆแล้วเสียงโอ๊ยขึ้นมาทำไงอ่ะ กลางคืนด้วยนะเธอ
แม่ตะเคียนนะ
หลัง สิบแปดนาฬิกาเนี่ย
ไม่เล่นนะ
เป็นภพภูมิเปิด แล้วถูไปถูมาท่านตามกลับบ้านนะบอกไว้ก่อน
อย่า
จริง
ไม่เอาไม่ต้องตามนะคะ
แค่บอกท่านก็พอ มาเยี่ยมมาเยือน
นี่นี่นี่มาดูนี่มาดูปริมาณเส้นนี่ดูซอกนี่แต่ละซอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจริงๆมันต้องนับตั้งแต่ใจแกนกลาง
เออ
หนึ่งปีอ่ะจะเกิดขึ้นหนึ่งเส้นของต้นไม้
ถ้าเก่งขนาดนี้ช่วยดูหน้าหน่อยว่ากี่ปีละ
ฮะ อายุน่าจะประมาณสี่สิบเจ็ดแต่หน้าตามันประมาณแค่สามสิบสอง
อ้ายตายแล้วถูกใจอ่ะไปเดี๋ยวพาไปเลี้ยงอาหารกัน
พูดดี
บอกตามตรงว่ามาที่วัดหนองทรายนี่ดื่มด่ำในทุกมิติ
ดู
เฉพาะเนี่ยศิลปะเนี่ยแต่ละอย่างที่ท่านพิถีพิถันในการให้คนปั้น
ลวดลายกนก
แปะทอง
ลวดลายกนก
ใช่
ต่างๆแล้วเราสามารถอยู่ได้ยันค่ำเลยพี่คิดดูสิถูกไหม
เราอยู่จนมืดน่ะ
ถูกต้องเพราะความงดงาม
ใช่
แล้วที่นี่เองบอกแบบนี้คุณขาถ้าเกิดคุณได้มาเนี่ยคือศิลปะอยู่กับปัจจุบันนะ
ใช่
ที่เนี่ยคุณเข้ามาแล้วคุณจะรู้สึกไม่เบื่อในแต่ละจุดที่เราเดินมาแต่แต่ละโซนมีร้านกาแฟด้วยนะ
ใช่
อย่างน้อยทุกคนได้มารีแลกซ์อย่างที่พี่มิกเบนบอกว่าถ้าเกิดมาที่นี่แล้วเนี่ยจริงๆคืออาจจะคนไปได้มามูมากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาชมความงดงาม
มาชมศิลปะ
ถูกต้อง
แล้วก็จะบอกว่าคราวหน้าเรามาเราจะใส่ชุดไทยมา
อืม
เพราะว่ามันมีหลายๆที่ที่ส่วนใหญ่คนจะชอบใส่ชุดไทยไปถ่ายที่อยุธยาใช่ไหมอันเนี้ยมันก็เป็นศิลปะของอยุธยา
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับวัดหนองทรายที่สุพรรณบุรีรับรองว่าใครมาคือเปรียบเสมือนกับว่ามันอยู่ในยุครุ่งโรจน์ของพระนครศรีอยุธยาเลย
ใช่เนาะอย่าลืมถ้าเกิดว่าใครอยากสปอนเซอร์รายการเราก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะรับทุกผลิตภัณฑ์
ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องเกี่ยวกับวัดอย่างเดียวก็ได้นะคะ
ถูกต้อง
กระดาษทิชชู่กระดาษซับหน้าน้ำเพราะพวกเราหิวน้ำตลอดเวลา
ใช่ และถ้
ทุกอย่างเลยนะตั๋วเครื่องบินเดินทางใดๆก็ตามที่อยู่ที่พัก
ได้หมดเลย
เพราะเราจะพาไปทุกจังหวัดทุกที่ ที่ไหนที่เขาว่าไปไหว้แล้วเด็ดแล้วดีเราจะให้อาจารย์ไปอธิบาย
ค่ะ
ค่ะ
และเราก็จะพาไปอธิบายด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด
ค่ะ
subscribe นะครับ ช่องของเราด้วย Best of Luck Channel เนาะ
ออฟลัก
บ๊ายบาย
วันนี้ไปแล้วดีกว่า
อืม บ๊ายบายค่
ดีค
ไปสวัสดีครับ
ะ
่ะ